เอ้ามาแล้วเหรอ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องนุคุง Channel นะครับ แล้วตอนนี้พี่นุคุงเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็อยู่ที่บ้านเช่าที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วช่วงนี้นะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตกหนักทำให้บ้านเนี่ยรกมากนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นกระแสก็คือเยลลี่ลูกตานะครับ
เยลลี่ลูกตานะครับ
กูเห็นเขานะทำคลิปเป็นเยอะบางทีก็เอามากิน บางทีก็แบบว่าทดลองทำเองนะครับ แต่วันนี้นะครับเราไม่ได้เอามากินหรือเอามาทดลองทำเองนะครับลุงจะลองเอามาฝังนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาฝัง 7 วันนะครับ แล้วดูว่ามันจะยังกินได้หรือเปล่า หรือว่าน้องๆอยากให้ฝังเป็นปีเป็นเดือนก็ลองคอมเมนต์มานะครับ 7 วันมันอาจจะยังไม่เน่านะทุกคนใช่ไหมหรือว่าเน่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเยลลี่ลูกตาลเป็นยังไงสำหรับคนที่เพิ่งมาดูแล้วยังไม่รู้จักนะครับ และนี่นะครับก็เป็นเยลลี่ลูกตานะครับ วันนี้สั่งมามีสีเขียวนะครับ สีแดงแต่สีแดงดูน่ากลัวนะทุกคนดูดิเหมือนกับคนเป็นโรคตาแดงอ่ะ แล้วก็สีเหลืองนะครับ นี่ มันจะมีลูกบีบีนะครับ ลูกของพี่นุคุงเนี่ยบี้นะครับมีหลายอันเลยนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมโดนบี้ โดนเด็กบี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่ฝังกันดีกว่าทุกคนไป เดี๋ยวเรามาฝังตรงนี้ดีกว่าบ้านเราเป็นพื้นปูนนะครับ มันเลยไม่ค่อยมีพื้นที่ที่เป็นดินนะครับ เลยมีตรงนี้แหละหน่อยนึงมีกิ้งกือด้วย กิ้งกือเยอะแยะเลยทุกคน เขาเรียกกิ้งกือพันธุ์อะไรเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลย
ใช่ดูดิ พันธุ์อะไรเนี่ย มาขดหาอาหารกินแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปเดี๋ยวมันมากินเยลลี่ลูกตาของเรานะครับ
ตักมันขี้เลย
เราเจอพื้นที่แล้วที่เราจะฝังนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่เตรียมนะครับพี่นุคุงคิดว่านะครับ พื้นที่ตรงนี้น่าจะเหมาะนะครับ ในการฝังแล้วก็อยู่ใกล้อันนี้นะเพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่ามันอยู่ตรงนี้ไม่งั้นถ้าเราไปฝังที่กว้างๆอ่ะของเราอาจจะหายได้นะครับ เพราะว่าพี่นุคุงมีประสบการณ์ตอนฝังแตงโมกับพี่เติ้ลมานะครับ มาฝังกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็ขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาทำการเอาเยลลี่ลูกตาเนี่ยลงหลุมก่อนนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าน้องเยลลี่จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ7 วัน สีเขียวเขาให้มาเยอะด้วยเนาะ นี่นะฮะเราก็เอาเยลลี่ลูกตานะครับ ลงหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ เยอะดินก็เลยเปียกนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ อยู่ใต้ต้นสะเดาเลยนะฮะ แล้วก็มีต้นกะเพรานะเนี่ยทุกคน นี่เป็นลูกกะเพรานะครับกำลังขึ้นเลย แล้วก็มีนี่นะครับ คนใช้กำลังเด็ดหญ้าออกจากดอกไม้อยู่นะครับ มีต้นน้อยหน่าด้วยนะทุกคน ตอนนี้น้อยหน่ากำลังจะออกนะครับเนี่ย นี่นะครับ ปีหนึ่งนี่ออกหลายร้อยลูกเลยนะครับ ได้กินทุกปีนะครับ นี่น้อยหน่าหน้าบ้านพี่นุคุงนะครับ มันออกเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรามากบเยลลี่ลูกตากันดีกว่านะครับ แล้วเราจะมาขุดกันอีกที ไม่จอบหลุดไปแล้วเราจะเอาอะไรขุดเนี่ย เราจะเอาไม้ปักทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ เราก็ฝังเยลลี่ลูกตาไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วพี่นุคุงคิดว่าเราจะมาขุดอีก 7 วันข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหลังจากที่เราฝังไว้เนี่ยแล้วเรามาขุดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์มานะครับว่าเยลลี่ลูกตาเนี่ยจะกินได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ หรือว่ากิ้งกือจะกิน หนูจะมาคุยกิน หรือว่ามดจะกินนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขุดกันอีกทีใน EP ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ